ฝึกหุงข้าวหม้อนี้นะคะ อีกแบบหนึ่งนะลูก อ่ะ ให้เต็มนะลูก อันนั้นมันอยู่สูงไปเนาะ เอา4ถ้วยใช่ไหมคะ แล้วทำไง แล้วไปทำไงจ๊ะไปซาวข้าว ซาว2รอบนะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์นะ เอาไปรดน้ำต้นไม้ได้นะ รู้ป่ะ หรือว่า เอาไว้ล้างหน้าก็ได้ รู้ป่ะ มีเรียกว่า มีสารอาหารอยู่ในนั้นนะ ถ้าซาวข้าวแล้วเอาน้ำข้าวไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะลูกนะ อัดเทมั่ง ไม่ใช่ ทำแบบที่หนูทำเมื่อกี้ ทำให้เท่ากัน วางไว้ ใส่น้ำ ขีดขีดดูดิ ขีดขีด ขีดขีด มองดูดิ ข้าวอยู่เท่าไหร่คะ
2 เจ้าค่ะ
แล้วน้ำต้องเท่าไหร่
4เจ้าค่ะ
ไปที่เลข4ใช่ไหม เทเข้าไป หรือเกลือนิดนึงก็ได้ข้าวจะได้ไม่แข็งนะ ใส่ไปอีกนิดนึง มือ ลองวัดดิว่าเท่ากันไหมเอานิ้ววัด สูตรนิ้ววัดด้วยใช่ไหม วัดข้าวสิคะ แล้วก็น้ำขึ้นมา เท่ากันไหม ไปเช็ด ช่วยกันนะลูก จะได้หุงข้าวเป็นใช่ไหม อ่ะเช็ดเสร็จยัง เกลี้ยงยังลูก มีน้ำอยู่เลยนะ คะวันนี้หุงข้าวแบบนี้ ฝาหม้อปิด ไปก็ต้องระวังนะคะลูกนะ มือต้องไม่เปียกนะ ขึ้นแล้วเราต้องกดยังไง
กดตรงนี้
กดลงเลย มาเป็นตรงคุกใช่ไหม เดี๋ยวก็รอข้าวสุกเนาะว่ากี่นาทีนะลูกนะ ไป